งานนี้งานเรื่องของคดีคุณตู้ห่าวกับคณะ
ค่ะ
กับแก๊งกวนนะ5กลุ่มเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ทุนจีนสีเทา
ใช่
ซึ่งคุณชูวิทย์ก็ประเภทต้องใช้ภาษาชาวบ้านกัดไม่ปล่อย
ให้เบาะแสให้ข้อมูลเต็มที่
แล้วเมื่อคืนก็ได้โพสต์นะก็โพสต์ก็คือในเชิงด้วยความห่วงใยว่า อยากให้ตำรวจทำคดีด้วยความเข้มข้น
อืม
เพราะไม่งั้นคดีก็มีสิทธิ์ที่จะล้มได้
ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้นี่คุณชูวิทย์ก็เลยนั่นแหละครับตรงดิ่งไปที่โน่นเลย หลังจากโพสต์เมื่อคืน
อืม
นะ คือพยายามที่จะจี้ให้ตำรวจบอกว่าเอ้ยคุณต้องฟ้องคดียาเสพติดเฉยๆไม่พอนะ
อืม
ต้องฟ้องคดีฟอกเงินด้วย
ไปหาอัยการสูงสุด
ก็เลยวันนี้นะครับ อันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งไปหาอัยการสูงสุด
อืม
เพราะ คุณชูวิทย์ จะนำเสนอประเด็นสำคัญคือ
ค่ะ
ให้คดีนี้เนี่ยนะ เป็นคดีนอกราชอาณาจักร
อืมหมายถึงว่าถ้าคนร้ายหนีออกไป
คดีนี้คล้ายๆว่าคุณชูวิทย์บอกว่ามันมียาเสพติดนำเข้ามาจากต่างประเทศ
อ่า ค่ะ
ทีนี้นี่ถ้าเป็นคดีนอกราช <laughs> คุณชูวิทย์ใช้คำว่านอกราชนะ
ค่ะ
คือไอ้พนักงานสอบสวนหรือคนดูแลคดีเนี่ยนะ จะเป็นหน้าที่ของทางอัยการสูงสุดเลย
อืม
มันไม่ธรรมดาอันนี้แหละก็เป็นเหตุเป็นผลที่ ไปพบท่านอัยการสูงสุด ซึ่งคุณชูวิทย์ก็พยายามที่จะ คงจะไปคุยกับท่านนะ
ค่ะ
ท่านอะไรนะท่านอัยการ
ท่านนารี
ตันทเสถียร
ตันทเสถียร
ใช่แต่ว่าทางทีมงานทางรอง
อืม
อัยการสูงสุดก็มาพบซะก่อน
อ่า
ก็ได้รับเรื่องของคุณชูวิทย์เอาไว้
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยนะคะนายชูวิทย์ก็บอกว่านายตู้ห่าวเนี่ยโดนคดียาเสพติดไป3ข้อหาตั้งแต่สมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ผู้นั้นสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดร่วมกันค้ายาและร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทไว้ในครอบครองนะคะแต่ ไม่ได้ถูกตำรวจตั้งข้อหาการฟอกเงินค่ะ ที่จะสามารถยึดทรัพย์มาได้มาจากการกระทำความผิดให้ตกเป็นของแผ่นดิน ทำให้ต้องมาร้องกับอัยการสูงสุดว่าให้รับคดีนี้เป็นคดีนอกราชอาณาจักรเนื่องจากคดีนี้เนี่ยมีการนำยาเสพติดเข้ามาจากต่างประเทศเพราะซองยาเนี่ยประทับอักษรจีนจึงต้องถือว่าเป็นคดีนอกราชอาณาจักรแล้วก็เป็นอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งกฎหมายสูงสุดนะคะกำหนดให้อัยการสูงสุดเป็นพนักงานสอบสวนหรืออาจจะมอบหมายให้อธิบดีของอัยการสำนักงานการสอบสวนเข้ามาควบคุมคดีให้สำนวนรัดกุมมากขึ้น ไม่ใช่ให้ตำรวจสน.ยานนาวาหรือว่าตำรวจนครบาลรวมทั้งบิ๊กโจ๊กทำสำนวนนี้ไม่งั้นอาจจะเหมือนคดีทัวร์ศูนย์เหรียญที่ภายหลังศาลฎีกายกฟ้องก็ได้ นายชูวิทย์บอกว่ายืนยันว่าจะทำหนังสือต่ออัยการสูงสุดเท่านั้นต้องอัยการสูงสุดเท่านั้นจะไม่ยื่นกับทีมโฆษกอัยการสูงสุดที่มารอรับหนังสือจะต้องพบกับท่านอัยการสูงสุดให้ได้จะไม่ยอมกลับด้วย จากนั้นพอสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยรอเลย นั่งรอที่โซฟา ตรงหน้าห้องประชาสัมพันธ์ของสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ รออยู่พักหนึ่ง ก็เลยเอาจดหมายนั้นเนี่ยมาอ่านให้ผู้สื่อข่าวฟัง แล้วก็บอกว่าเข้าใจว่าอัยการสูงสุดเนี่ยมีภารกิจเยอะ แต่ว่าขอแค่5นาทีเท่านั้นขอคุยด้วย5นาทีเท่านั้น ก็เลยย้ายที่ตอนแรกนั่งอยู่หน้าห้องประชาสัมพันธ์
ครับ
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่หน้าลิฟต์ชั้น2จะดักรอพบกับอัยการสูงสุด พอเห็นลิฟต์เปิดค่ะก็เลยเข้าลิฟต์เข้าไปเลย คนอื่นกดแต่ว่า
ครับ
คุณชูวิทย์เห็นก็เลยเข้าในลิฟต์ไปเลยนะคะกดไปที่ชั้น9แต่ก็ถูกทีมโฆษกของอัยการสูงสุดเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวมาคุยกันก่อนที่ชั้น2
ครับ
นะ ก็มีท่านมารับหนังสือแทน
อันนี้ก็เป็น ใช่อันนี้คือที่อัยการสูงสุดนะ
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งก็วันนี้นี่ที่กระทรวงยุติธรรมนะ
ค่ะ
ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกับทีมงานนะ ก็แถลงเรื่องการอายัดทรัพย์คดีตู้ห่าว นะซึ่ง คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ซึ่งเมื่อวานก็ไปพบคุณสมศักดิ์มาแล้ว
ใช่ใช่
รอบหนึ่งนะ
ค่ะ
วันนี้ก็ไปอีกในเรื่องของการอายัดทรัพย์นะครับ
ค่ะ
การอายัดทรัพย์คดีตู้ห่าวเพิ่มเติมวันนี้มีกี่รายการกี่พันล้าน นะมีความสลับซับซ้อนหรือไม่อะไรอย่างไรนะครับ เราจะไปคุยกับท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ ตอนนี้ท่านให้เกียรติอยู่ในสายแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านและท่านผู้ฟังครับ
ครับวันนี้นี่อยากให้ท่านเลขาธนกฤษลองเล่านิดหนึ่ง ที่มาของการอายัดทรัพย์คดีตู้ห่าวมีที่มาอย่างไรแล้วก็มีจำนวนอะไรเท่าไหร่ยังไงครับ
ต้องเรียนเงี้ย เมื่อวานนี้นะครับท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็ได้บูรณาการในฐานะประธานและเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามยาเสพติดแห่งชาตินะครับท่านก็ยกระดับขึ้นมาในระดับที่
อืม อืมอืม
รัฐบาลเองก็ ให้ความ สนใจในประเด็นเรื่องเกี่ยวกับพวก ค้ายาเสพติดหรือว่าทุนจีนสีเทานะครับท่านก็บูรณาการเชิญทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดแล้วก็เชิญทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับกลต.ตลาดหลักทรัพย์แล้วก็สรรพากรนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่มาของทรัพย์สินทั้งหลายนะครับเข้ามาร่วมประชุม หารือกันว่า ท่านก็ให้บูรณาการในเรื่องของการ จับเรื่องทั้งยาเสพติดด้วยแล้วก็ทรัพย์สินที่
อืม
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้รับแจ้งเป็นข้อสรุปในเบื้องต้นว่ามีการยึดและอายัดทรัพย์ ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจและก็ปปส.ร่วมกันนะครับก็มีตัวเลขแจ้งมาประมาณ 1,100 ล้านเศษนะครับ
ครับ
ก็มีการ อายัดทรัพย์ไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ที่ท่านรัฐมนตรีท่านก็มีการแถลงข่าวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่เป็นการสนธิกันโดย
ฮะ
ดำริของท่านสมศักดิ์เทพสุทินในเรื่องของการตั้งศูนย์ภาลีปราบยาซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างปปส.นะครับแล้วก็ตำรวจบชปส.แล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับที่ตั้งศูนย์อันนี้ขึ้นมาก็ทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ
อืม
ติดตามหรือจับกลุ่มเรื่องของกระบวนการค้ายาเสพติดทั้งหลาย
ครับ
วันนี้นะครับก็ได้มีการแถลงข่าวเนื่องจากในชุดพาลีปราบยาที่ท่านสมศักดิ์ตั้งขึ้นมาเนี่ยวันนี้เราก็ได้อายัดทรัพย์สินนะครับที่เกี่ยวข้องกับขบวนการจีนสีเทาเนี่ยถึง
อืม
3,020,450,000 บาทนะครับวันนี้ก็
ค่ะ
3,020 ล้านนะตัวเลขกลมๆ
ครับ 3,020 ล้านครับก็
ศูนย์พาลีปราบยาเนี่ยโทษตั้งมานานเนี่ยหรือเพิ่งตั้งชื่อเฉพาะกิจขึ้นมานี่
ไม่ฮะตั้งมาในสมัยท่านสมศักดิ์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อ๋อ
ยุติธรรมเพื่อช่วยสนับสนุนงานในทุกมิตินะครับ
อืม
โอเค
เป็นการบูรณาการร่วมกันเพราะเนื่องจากว่า
ครับ อืม
ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมีกฎหมายพิเศษด้วย
อืม
ค่ะ
นะครับที่
อืมอืม
จะสามารถใช้ในการที่จะทำงานเกี่ยวกับการ ปราบปรามยาเสพติดหรือยึดทรัพย์ยาเสพติดทั้งหลายเนี่ยแหละครับ
อ่า
ครับ
3,020 ล้านประกอบด้วยอะไรยังไงบ้างส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับทุนจีนสีเทาใช่ไหมท่านธนกิจ
ก็เป็นโรงแรมนะครับที่เป็นที่ตั้งของโรงแรมแต่ว่าในที่ตั้งของโรงแรมเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นโฉนดที่ดิน
อ๋อ
ค่ะ
ผมจำไม่ได้ว่าประมาณ5หรือ6โฉนดนะครับที่มันเป็นที่ดินต่อกันแต่ทราบจำนวนว่าประมาณ
ครับครับ ห้า ห้าแปลงห้าแปลงเขาบอกห้าแปลงอืม
5แปลงประมาณสัก38ไร่ได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีถึงอาคารในนั้นมีประมาณสัก9อาคารที่
อืม
มีการยึดมีการอายัดทรัพย์ไว้นะครับ
ค่ะ
ตลอดจนเรื่องของรถยนต์อีกประมาณสัก5คัน
ครับ
นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถโตโยต้าแล้วก็เอาผ่านแล้วก็สูงสุดก็จะเป็นเบนเล่นะครับที่
ใช่ใช่
มูลค่าสูงหน่อยครับที่เรา อายัด ทางทะเบียนไว้เรียบร้อยครับ
อืมครับ
ครับแล้วก็จากนี้ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการในเรื่องของการ
ทีนี้
ออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับมา สอบสวน
อืม
นะครับแล้วก็เดินหน้าในเรื่องของการยึดและอายัดทรัพย์ที่คุณชูวิทย์เนี่ย
ค่ะ
ได้ส่งมอบให้กับทาง หน่วยงานนะครับแล้วก็ตลอดจนถึงเรื่องของเราเองก็
ค่ะ
สืบหาของทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการดังกล่าวด้วยครับ
ค่ะ
อืม
กระบวนการที่กระทรวงยุติธรรมกำลังทำอยู่เนี่ยต้องรับช่วงต่อจากทางตำรวจไหมคะหรือว่าสามารถดำเนินการได้เลย
อ๋อไม่ครับก็เราก็สามารถดำเนินการได้ เลยครับ ก็แยกส่วนกันทำนะครับเพราะว่า
อืม
อ่า
คดีหลักเนี่ยจะอยู่ที่ทางเจ้าที่ตำรวจจะเป็นคนดำเนินการนะครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องของมูลฐานยาเสพติดเนี่ยก็ทางฝ่ายปปส.ก็จะดำเนินการนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยสืบเนื่องจากว่าคุณชูวิทย์เนี่ยมาร้องที่กระทรวงยุติธรรมโดย
อืมอืม
ร้องท่านรัฐมนตรีผ่านผมนะครับผมก็เป็นคนรับเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีอีกหน้าที่หนึ่งที่เป็นผู้รับเรื่องราวร้องทุกข์ตรงนี้แล้วก็
ครับ
ดำเนินการส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือใช้ชุดภารีปรับยานี่แหละครับ
ค่ะ
ฮะ
เป็นการที่กำลังอีกส่วนหนึ่งซึ่งจะทำให้เห็นว่าเราจะทำงาน ในสามส่วนด้วยกันนะครับก็คือตำรวจแล้วก็ปปส.แล้วก็ในส่วนของชุดภารีปรับยานี่แหละครับ
ทีนี้ข้อหาอย่างข้อหาเนี่ยสมคบกันได้โดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปคือเกี่ยวเรื่องยาเสพติดเนี่ยนะ ซึ่งท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ดำเนินคดีตรงนั้นอยู่แล้ว
ครับ
พอเราจับกลุ่มตรงนี้เราอายัดทรัพย์ตรงนี้เราดำเนินคดี ได้อีกส่วนหนึ่งไหมหรือต้องส่งไปที่ตรงโน้น
อ๋อ ก็เดี๋ยวทรัพย์สินเนี่ยเราก็จะเรียกรวมดูนะครับถ้าเกิดว่าเรามองดูแล้วเนี่ยอันนี้เราอาจจะ
ฮะ
จับขึ้นมาเป็นคดีพิเศษได้นะครับ
อืม
ครับถ้าเอาขึ้นมาเป็นคดีพิเศษเนี่ยเราก็ทำงาน ร่วมกับทางตำรวจแต่ว่าเราก็อาจจะเรียก เอกสารจากตำรวจเนี่ยในบางส่วนเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ครับ
เข้ามาตรวจสอบได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินอะไรทั้งหลายที่ตอนนี้ตำรวจ
อืม
ยึดหรือว่าอายัดเอาไว้นะครับ
อย่างนี้ท่านธนกิจสมมติว่านี่สมมติตู้ห่าวนายเนี่ยนายชัยณัฐเนี่ยนะเขาโดนคดีสมคบเรื่องยาเสพติดอยู่แล้วดำเนินคดีอยู่แล้ว
ฮะ ฮะ
ทีนี้พอถ้าเรายกฐานะเป็นคดีพิเศษปั๊บนี่
ฮะ ฮะ
คดีที่ดำเนินอยู่แล้วต้องมาอยู่ที่เราเลยอย่างนั้นใช่ไหม
ก็อยู่ที่จะโอนสำนวนมาที่เรา ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงื่อนไขที่จะเป็นคดีพิเศษทุนทรัพย์มันเกินกว่า300
ครับ
ล้านขึ้นไปอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่อ่า
นะครับเราก็สามารถที่จะเอามาเป็นคดีพิเศษได้หรือว่าเราอาจจะตั้งข้อหาอื่นที่ทางเจ้าที่ตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหาไว้นะครับเราก็ดำเนินการได้ครับ
ครับ อ๋อแยกกันก็ได้ใช่ไหมหรือมาโอนมาก็ได้อย่างนั้น
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
อืม ตอนนี้เนี่ยหมายความว่าสำนวนตั้งชงเรื่องไว้แล้วว่า จะให้คณะกรรมการพิจารณาเป็นคดีพิเศษหรือไม่เนี่ยวันใดวันหนึ่งเราก็จะส่งเรื่องเข้าไปพิจารณาอย่างนั้นใช่ไหม
ก็สัปดาห์หน้าครับสัปดาห์หน้าฮะ
สัปดาห์หน้าจะชี้ขาดเลยเหรอฮะ
อืม
สัปดาห์หน้าก็จะ
อืม
ขออนุมัติเป็นคดีพิเศษนะ
ค่ะ
อ๋อ
ฮะ
ในเข้าข่ายคุณสมบัติตรงไหนฮะที่ว่านอกจากมูลค่า300แล้วนี่
ก็มันฐานมาจากเรื่องของการค้ายาเสพติด
ตรง อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ฮะแล้วก็เป็นเรื่องของการฟอกเงิน
ค่ะ
แล้วก็เรื่องฟอกเงินด้วยอ๋อมัน
ค่ะ
ฮะ
คุณสมบัตินี่คือเกินพอ
อ่ามูลค่าความเสียหายต่าง
อืม
ครับ
ๆค่ะ เมื่อวานนี้เห็นท่านรัฐมนตรีพูดถึงรางวัลนำจับกันด้วยนะคะหลายท่านอาจจะอยากจะทราบรายละเอียดตรงนี้ค่ะท่านเลขานุการพอจะอธิบายยังไงได้บ้าง
ก็เข้าคร่าวๆนะครับมันเป็นเรื่องของการ ที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงเนี่ยก็เป็นแนวทางในการที่เราจะ หนึ่งเราอยากให้ทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยทำงานแบบบูรณาการโดยไม่ต้องกังวลในแล้วก็ไม่ต้องการให้มีเรื่องของการที่จะมีใครที่จะมาวิ่งเต้นล้มคดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราได้รางวัลจากการทำงานตรงนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยกระบวนการคิดกับการที่ให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการที่จะชี้เบาะแสเรื่องยาเสพติดเราก็ให้ภาคประชาชนเนี่ยมีส่วนที่จะได้รับประโยชน์
อืม อืม
จากการที่เราได้ยึดทรัพย์ของพ่อค้ายาเสพติดเนี่ยเข้ามาด้วยเช่น
ครับ
5% ที่จะเป็นของทาง ประชาชนที่เข้ามาร่วมในเรื่องของการชี้เบาะแสนะครับ
ครับ
ส่วน 30% เนี่ยก็จะแบ่งไปตามส่วนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับบางหน่วยงานก็อาจจะได้สัก 2% บางหน่วยงานก็ 4% บางหน่วยงานก็ 5% 15% ขึ้นอยู่กับ จำนวนของการทำงานของแต่ละหน่วยครับ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
หลายคนอาจจะกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ เวลามาแจ้งเบาะแสแล้วมีกระบวนการ
วัน
ปกป้องแหล่งข่าวยังไง
นี้เราหนึ่งเรื่องของการให้เบาะแสเนี่ยเราท่านรัฐมนตรีท่านก็ได้ทำระบบที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบบล็อกเชน
ค่ะ
คือการให้ข้อมูลมาโดยเราจะเป็นคนที่ปกปิดเรื่องนี้นะครับแล้วคนที่จะเป็นคนที่ทราบข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะเป็นเลขาธิการปปส.นะครับที่จะเป็นคนทราบข้อมูลเป็นหลักนะครับแล้วก็ เราก็จะมีชุดของปภ.นะครับของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
ค่ะ
หากว่ามีการข่มขู่เราก็จะมีชุดคุ้มครองตรงนี้หรือเราอาจจะมีของกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็คือชุดคุ้มครองพยาน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้คุ้มครองพยานในส่วนของ คดีความต่างๆมาเนี่ยมาโดยตลอดนะครับแล้วไม่เคยมีการร้องเรียนว่าพอเวลามีชุดคุ้มครองพยานแล้วถูกคนเข้ามา ทำร้ายหรือว่าเข้ามาข่มขู่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเท่าที่ผมรับเรื่องราวดังกล่าวมาในช่วงเวลาหลายปีเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
อืม
ก็
มีท่านผู้ฟังถามว่า ทรัพย์สินที่อายัดไว้แล้วนี่ก็ต้องเอาจอดเอาไว้ก่อนแช่เอาไว้ก่อนจนกว่าคดีจะถึงที่สุดใช่ไหมหรือยังไงฮะ
ปปส.เขาก็สามารถที่จะใช้กระบวนการในการเอาทรัพย์สินขายทอดตลาดไปก่อนก็ได้
อ๋อขายก่อนก็ได้เหรอฮะอืม
อืม
ขายก่อนได้ครับถ้ามันเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากเรื่องยาเสพติดเนี่ยขายก่อนได้เลยถ้าเกิดจำคดีของ
อืม อืม
อดีต
ครับ
ดาราหรือไม่ใช่ดาราไม่แน่ใจที่เป็นนักแข่งรถนะฮะแล้วก็โดนยึดรถ
อ๋อ
แล้วก็มีการขายทอดตลาดทันทีคดีความก็ยังไม่จบสิ้นนะครับแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
เราขายไปก่อนเพราะเนื่องจากว่าถ้าทรัพย์สินบางอย่างเนี่ยมันเสื่อมค่าลงเนี่ย มันก็จะมีปัญหาแล้วเรื่องการดูแลการรักษามันก็จะ
อืม
มีค่าเก็บรักษาอีกนะครับเราก็จะขายทอดตลาดเลยแล้วก็จะนำเงินดังกล่าวเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วหลัง
อ๋อ
คดีสิ้นสุดเนี่ยเราก็ เอาเป็นจำนวนตัวเงินเนี่ยคืนกลับไปครับ
อ๋อถ้าเขาชนะคดีเขาหลุดมาก็ค่อยคืนไปอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
ถูกก็นี่มันเป็นหลักการทั่วไป
หลักการทั่วไป
ครับ
อืมอืมนะครับ
แต่กฎหมายอนุญาตให้เราทำอย่างนั้นได้ครับ
ตอนนี้ในตู้ห่าวนี่ไม่ทราบเป็นยังไงบ้างคุณธนกิจ
เป็นตู้ห่าวเป็นยังไงบ้างคืออะไรครับ
หมายถึงว่าในที่เขาโดนคุมขังอยู่นี่
ก็ปกติครับก็เหมือน ผู้ต้องขังทั่วไปนะครับแต่
อืม
ในสถานะก็เป็นผู้ต้องขังระหว่างคดี
ครับ
ความอยู่ดังนั้นก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษนะครับก็มีการดูแลตามปกติกับเหมือนกับผู้ต้องขังอื่นๆทั่วไปก็สามารถพบพนักงาน
อืม
ครับครับ
พบ ทางทนายความได้นะครับ
อืม
ก็ยังพบได้อยู่และการดูแลก็ทางผู้บัญชาการเรือนจำก็แจ้งเป็นระยะในเรื่องของการความเป็นอยู่นะครับ
ครับอืม
ก็ช่วงแรกๆที่เข้าไปก็อยู่ระหว่างการกักโรคนะครับพอหลังจากพ้นกักโรคเราก็อาจจะให้ลงไปอยู่ในแดนแรกรับนะครับแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีประเด็น อะไรที่เป็นข้อ
ครับครับ
ผิดสังเกตหรือว่ามีการร้องเรียนอะไรดังกล่าวก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ
ครับครับ คุณ
ครับ
สุดท้ายนี่วันนี้คุณชูวิทย์มีข้อเสนออะไรใหม่ๆไหมหรือว่าก็ทุกอย่างก็โอเคแล้ว ถ้าไป
อ๋อพอดีคุณชูวิทย์ไปพบอัยการสูงสุดแล้วก็
อืม
ทราบว่าเรามีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องการยึดทรัพย์ท่านก็มาสังเกตการณ์
อ่าอ่า
นะครับว่าสิ่งที่มาร้องให้กระทรวงยุติธรรมมีความคืบหน้าหรือไม่อย่างไรเราก็เรียนให้เห็นได้ว่าเมื่อวานพอประชุมแล้ว นะครับวันนี้ก็เบ็ดเสร็จแล้ววันนี้ในสองครั้งที่มีการยึดอายัดทรัพย์ไว้เนี่ยก็ประมาณ
ครับ
4,000 กว่าล้านแล้วนะครับแล้วก็
อืมอืม
ยังมีทรัพย์สินที่เราจะยึดต่อไปอีก
ครับครับ
อืม
ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณท่านเลขานุการ ร้อยว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านธนกิจจิตอารีรัตน์
ค่ะ ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะลูกจ้างของตู้ห่าวนะคะพี่สำราญก็ออกมาโวยค่ะบอกว่าเงินเดือนก็ไม่ได้เงินประกันก็ไม่ได้แถมยังบังคับให้เขียนใบลาออกอีกด้วยนะคะ
ที่ไหน
วันนี้ที่กรุงเทพเลย
ไม่บริษัทอะไร
ชื่อบริษัทก็เหรอทางเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยพามาแจ้งความ
อ๋อ
นะบอกว่าเป็นลูกจ้างของบริษัทของนายตู้ห่าวประมาณ30คนนะคะ
อืม
30คนนี่เป็นตัวแทนนะแต่จริงๆเนี่ยมีลูกจ้างลูกน้องเนี่ยกว่า500คนถูกโกงไม่จ่ายเงินชดเชยแล้วก็ไม่ยอมคืนเงินประกันด้วยนะคะไปร้องเรียนกับผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของกทมเขตพื้นที่10มีนบุรีนะคะ ตัวแทนเนี่ยบอกว่าส่วนใหญ่เป็นพนักงานขับรถทัวร์ค่ะที่ถูกให้ออกจากงานอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรมบริษัทนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับทัวร์รับส่งนักท่องเที่ยวชาวจีนมายังสถานที่ต่างๆในประเทศไทยแต่พอปี 63 เกิดการระบาดของโควิด -19 บริษัทก็บอกว่าให้หยุดงานก่อนสัญญาว่าจะจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานครึ่งหนึ่งทุกเดือนแต่สุดท้ายพนักงานทุกคนก็ไม่รับเงินเดือนจากบริษัทตามที่สัญญานะคะแล้วก็เรียกให้พนักงานทุกคนมาเขียนใบลาออกโดยไม่มีการจ่ายเงินชดเชยด้วยนะคะ เงินประกันเนี่ยที่เคยตอนไปสมัครงานใหม่ๆเขาให้มีเงินประกันไว้ใช่ไหม 20,000 ขอเงินประกันคืนก็ไม่ให้นะคะพนักงานขับรถท่านหนึ่งบอกว่าทำงานที่นี่ตั้งแต่ปี
อ่า
60 จนถึงปี 63 บริษัทได้สั่งให้พนักงานขับรถทยอยหยุดงานแต่ยังคงสภาพความเป็นพนักงานอยู่นะคะ จนมาถึงสิ้นเดือนมีนา 63 บริษัทก็จ่ายเงินให้ครึ่งหนึ่ง เขาได้เงินเดือน 9,000 นะคะหลังจากนั้นก็ไม่ได้เงินเดือนอีกเลยปัจจุบันพอทวงถามก็ไม่ได้รับคำตอบค่ะเอาวันนี้ก็เลยพา อดีตลูกจ้างเนี่ยมาแจ้งให้กับ สำนักงานแรงงานที่สมุทรปราการนะคะพื้นที่10นะคะ
อืม
อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับตู้ห่าวนะ